กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคลพระเดชพระคุณ พระธรรมราชานุวัตร เจ้าคณะภาค 10 และเจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยาราม ราชวรวิหาร ผู้เป็นพระอาจารย์ทำการสอนภาษาบาลีให้แก่ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ในภาพนี้นะคะ เมื่อครั้งที่ท่านเจ้าคุณนะคะ ได้ไปกราบสักการะพระอาจารย์นะคะ ที่วัดโมลีโลกยารามค่ะ ก็คือเป็นภาพที่ลูกศิษย์สนทนาธรรมกับพระอาจารย์นะคะ ซึ่ง ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมเจ้าคุณพระนะคะถึงได้มีความสามารถในการอ่านและเขียนภาษาบาลีได้อย่างถูกต้องนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทาน น้ำสงฆ์ผ้าไตรพร้อมพามพุ่มดอกบัวถวายแด่ พระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตร เจ้าคณะภาค 10 เจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยาราม เนื่องในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคล 51 ปี โดยมีพลอากาศตรี สุพิชัยสุนทรปุระ รองเลขาธิการพระราชวัง ประธานพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ เมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมา ดังนั้นนะคะ เมื่อ ภาพที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็ยืนยันได้นะคะว่าท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ท่านสบายดีนะคะ ทุกอย่างเป็นปกติค่ะ และ พระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรนี้นะคะ ท่านก็เป็นพระอาจารย์สอนภาษาบาลีให้กับท่านเจ้าคุณพระนะคะ ดังนั้นการที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ได้ให้ผู้แทนพระองค์นั้นนะคะ ได้มากราบสักการะในวโรกาสที่เป็นมงคลนะคะ อายุ 51 ปีของท่านนะคะ ก็ขอกราบ นมัสการ ท่านพระอาจารย์เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็นำข่าวดีมาให้ คนที่ตั้งตารอคอยข่าวท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้รับทราบรับชมกันนะคะ รออีกไม่นานค่ะ เมื่อถึงเวลานะคะ ก็จะได้พบกับท่านเจ้าคุณนะคะ แต่ภาพที่เห็นนี้ก็บอกได้เป็นอย่างดีนะคะ ว่าทุกอย่างยังเป็นปกติดีและท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีถึงแม้ท่านจะยังไม่ได้ออกงานนะคะ ก็มีตัวแทนนะคะ แล้วก็สิ่งของที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานนั้นนะคะ ก็เป็นการจัดเตรียมนะคะ โดยที่ท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้เป็นผู้ดูแลนะคะ เพราะดูจากสิ่งของพระราชทานนะคะ ก็เป็นรูปแบบเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีนาฬิกานะคะ เป็นกระติกน้ำร้อนเก็บความร้อนนะคะ ทุกๆอย่างนะคะ ก็คือจะเป็นแบบเดียวนะคะ เป็นเซตเดียวกับที่เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีนะคะ ได้ จัดเตรียมไว้ทำบุญนะคะในทุกๆที่เหมือนกันนะคะซึ่งถ้าเราจะสังเกตดีๆนะคะสำหรับผู้ที่ ค่อนข้างสังเกตหน่อยนะคะจะรู้ว่าเซตทำบุญสังฆทานพระราชทานนี้นะคะจัด ด้วยความดูแลความเรียบร้อยเนี่ยจากใครนะคะซึ่งก็เป็นการที่เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะโดยว่ามีสิ่งไหนจำเป็นที่จะได้ถวายพระภิกษุสงฆ์นะคะซึ่งได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะคะแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะคะก็เกิดประโยชน์มากมายนะคะดังจะเห็นได้ว่าสิ่งของพระราชทานนั้นนะคะประกอบด้วยสิ่งที่น่าใช้ทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ผ้าขนหนูนะคะปากกานะคะ กาเก็บความร้อนนะคะแล้วก็กระบอกน้ำนะคะนาฬิกาปลุกนะคะหรือแม้กระทั่งโคมไฟนะคะซึ่งพระภิกษุสามเณรนะคะได้ใช้นะคะถือว่าเป็นประโยชน์มากๆในการนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีด้วยค่ะ